ปลื้มประมาณสามปีอยู่สั้นเบิ่งกันนะทุกคนเด้อคนงามๆแบบสิกับปลื้มคือกันแหนเออ
สมหวังเลยอะ
ฮะโอ้สมบังอีกเฮ้ย
Now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pulled the rug.
สบายดีเมื่อนี้ก็มาพบกับวิอีกแล้วเนาะในซ่องวิซาคูยูฮูอ่ะเมื่อนี้มาแต่ซักยาเนาะเข็มที่สองเออโคตรเจ็บเออบ่เจ็บบันไดซิวๆเนาะเมื่อนี้ก็วิสิพาทุกคนมาตำกระปุ้นใส่กุ้งสด เอออ่ะเอามาเริ่มกันเลยเนาะจะใส่จักหมากเลยทุกคน ใส่เบอร์ติดสบอเนาะใส่ประมาณนี้เนาะนี่เด้อกันเด้อเจ้าว่าสิเพชรบัวเพชรสันนี่เออกระเบิ่งกันป๊าดโธ่แตกไปแตกว่ะอันนี้คือน้ำตาลกับแป้งนัวที่เอามาแล้วเนาะอะไรแป้งนัวเด้อใส่หลายแสบหลายใส่หน่อยแสบหน่อยเด้ออันบ่ใส่แล้วบ่แสบเลยต่อไปใส่หมักเล่นนะทุกคนเนาะอาชิตัดเป็นตอนแบบนี้เลยเนาะต่อไปอาชิใส่หมักนาวเนาะตำลาวเด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อตำลาวเด้อปลาแดกเน้นๆจ้าสมๆหวานๆจ้าต่อไปใส่น้ำปลาปลาร้าปลาร้ากุ้งเด้อวันนี้เด้ออ่ะกำลังสิว่ากำลังสิว่าเลือกติ๊กต็อกนะใส่กุ้งซะก่อนปัดตรงนี้เนาะศูนย์แห้งอะไรอือหืออือหืออืมก็แซ่บค่ะทุกคนชิมมันกันเสร็จเรียบร้อยเนาะตำกุ้งสดเสิร์ฟกับปุ้นไปไปกินกันกระเซ็ตเป็นที่ฮิปฮอปเลยเนาะตำกุ้งสดใส่ข้าวปุ้นของเฮานะเออ แขกรับเชิญเฮามื้อนี้เป็นดาวเด่นของ TikTok ดาวเด่นของประเทศลาว เป็นนักเต้นสุดยอดของ TikTok นะเออสิเป็นไผนั่นเซิร์นแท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 นนั่นก็คือเจ๊
มุ้ย
มวยเออ
สบายดี
เอ้ย
อืม
อันนี้ก็ บ่ได้อยู่ไฮ่อยู่นาเนาะอยู่แบบ ธรรมดาเนาะบ่ได้อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเด้ อ่ะขนม ต่อกันสิเลยเนาะ ว้า อืม มาเริ่มกินเลยทุกคน ซัดเลยซัดเลย ใส่มือเท่าบทัดบถนัดเมทูเนาะคนเนาะ อืม โอ้ยคน อืม กุ้งแน่นๆทุกคนเอ้ยนี่ มาเสียแบบคักๆให้เบิ่ง ผักสลัดกับกรอบๆทุกคนเนาะ จุดเริ่มต้นของเจ้าเนี่ยเริ่มเต้นนี่ฮะตอนใดตอนอายุจักปี
เริ่มเต้นบ่ จักปีแบบสิบ สิบห้าสิบหกโหแต่ว่ามเจ็ดมเจ็ดก็ประมาณสิบหก
โมเจ็ดจะอยู่อายุสิบหกปี
เขาจะมเจ็ดสิบเจ็ดอี
คือกัน
อืม เอ้า
นั่นแหละ
จะจบรุ่นไหน
พอจบรุ่นหกยังมาอยู่
อืม
อืม
เขาจะมเจ็ดสิบเจ็ดปีแหละ สิบเจ็ดนี่ก็ เขาไปถึงสิบแปดบ่อืม
อืม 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 อืม
อยู่ด้วยจ้า
อืม อืม อืม
แซ่บมาก
สุดยอด กินไปตะแซ่บไปจะเว้ยเลย
อืม
กินไปตะแซ่บเนี่ยเฮ้ย นี่
ปลาด้วย
นี่นี่กินแบบนั้นมันถือวิธีนี่มาเบิ่งก่อนนี่ อืม อืม
อืม
จะเริ่มหมักผู้บ่าวเนี่ยตอนอายุจักปี
หมักผู้บ่าว โอ้
แบบ
สังคมบ่หรือว่ามัก
แต่บอแม่ แอบเออแบบสิว่า เอาประมาณช่วงประถมนะจะมีบอกคนแอบปลื้มอ่ะ
ประถมบ่มี ประถมไหน
อืม
บ่มีมต้น
อืม อะไรวะ
เอาดี
มันต้องไม่แบบคนที่เขาแอบปลื้มนะจังน้อยแบบแต่ก็แบบก็ไม่ได้มากแบบปลื้มคนอื่นดอก แต่ไปเห็นบีเดอะสตาร์ปลื้มบีเดอะสตาร์ให้ปลื้มมัน
บีเดอะสตาร์ไหน
บีเดอะสตาร์เอ้า มูบีเดอะสตาร์ ย้อนให้จับให้จับให้จับให้โจรปุ้นใจเนี่ยย้อนให้จับให้จับให้จับให้โจรปุ้นใจ เนี่ย
หรือว่าจังหวะหัวใจบอก
เออเออ
ใจมันเป็นมันเป็นเป็นจังหวะรัก แล้วเธอละเป็นจังหวะยังไง
อันนี้อันนี้บีเดอะสตาร์ช่วงนั้นแบบโอ
เออมาคือกัน
้นางหล่อแหงหล่อ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
หมักแห้งเลยนะ
อืม
แบบเวลานอนเนี่ยต้องคิดถึงนะต้องคิดในสมองแล้วก็ยิ้มแหละเออ มาเข้าเรื่องอันนั้น เรื่องเรื่องเขาปลื้มเออ
เออ
อืม
อืม
ว่าจะบ่มีเลยเพราะแบบแอบปลื้มนะ
แล้วบอกมี มันบ้างเพื่อนที่จบมาสิมี
อืม
มีแต่แบบจบมาสิมันมาหามงมาเจ็ดปืนเราสามปี
อืมปลื้มสามปีแบบ อยากหูเดียวกับใคร ใครกันนะ ก็แบบเขาสองคนอยู่คนละโรงเรียน เงื่อนใกล้กันอยู่เนาะ เงื่อนใกล้กันบ่ฮอดกิโลแล้ว
อืม
โรงเรียนขอไปทางพุทธโรงเรียนจอไปทางพี่ อ่ะต่อ
สิรับไปเลย
เออจะมารับได้ อืมอื
กินไปนำรับไปนำอะไร
ม
ตาแบบ
จะมารับค่าส่งขอไปได้นะ
เวลาอิ่มแล้วหมูบลูกโตนี่ อืม
ปลื้มเขามาสามปีอยู่ซ่านเบิ่งกันแล้วทุกคนเด้อคนงามๆแบบสิกับปลื้มคือกันแหนเออ
มาสมหวังเลยอะ
ฮะบ่สมหวังอีก
มาสมหวัง
เฮ้ย
Now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pulled the rug.
เออ เห็นปะ
เนาะใส่ให้ หยัดลงไป อืมเห็นกุ้งอะ
ต่อไป ก็ผิดหวัง เขาบ่มัก
อืม
ได้สารภาพหักบ่ซะ
บอก
อ้าว
แอบมากเขาน่ะ อืม
คือผิดหวังซะเขามีแฟน
เขามีแฟน
นี่
แล้วก็แบบว่าเขามีแฟนฐานะก็มากกันบอกเวลาเขามีแฟนเขาก็อกหักกันเนาะเวลาเขามีแฟนเขาก็อกหักกันเนาะ มันบอก
แต่แต่เก่าตะกี้ก็บ่ได้บ่กล้าแม่นบ่บ่กล้าเข้าไปลมเขา
บอกกล้า เขาบ่สมเขา เขาบ่สมเขา
เป็นหยังเขาหล่อแฮงวะ
อืม เขาเป็นคนเตี้ยคนน้อย น้อยเตี้ยน้อย
เตี้ย เตี้ย
เตี้ยน้อย
อืม สเปค
เขาสิมาเขาสูงคือเฮาบ่
สเปค
เขาสิมาเขาสูงคือเฮาบ่ อืม
เออ
เนาะ
มันก็บ่ได้เกี่ยวเลยเฮ้ย
เกี่ยวนะ อีดี
สเปคจะบ่อะไรซั่นนะ
อืม
เออสเปคเจ้านั่นเนาะเออเพราะเรื่องสเปค
คนสูงมันเป็นเป็นต้องเลย มักคนสูงเสมอไป
อ๋อ
มักคนเตี้ยมักคนน้อย ก็เลยหายากก็เลยหายาก
หรือว่าสูงประมาณสำคัญก็ได้เนาะ
ประมาณสามจันนี่มั้ง
บอกว่า มันเตี้ยโพดคันสำนั่นนะเฮ้ย ไอ้แต่คนภาษาเตี้ยทำขอยนะเตี้ยนะ
เตี้ย
อืม
อืม กระเตี้ย
สเปคนาง
บ่แม่นถือว่าเตี้ยเป็นคนน้อย
อืม
เตี้ยก็คือแบบว่าเบิ่งคือสูงกับเตี้ยแบบนี้นะแต่แบบว่าเป็นคนน้อย
อืมเบิ่งแล้วเราถามผู้ชม คนงาม สูงยังกระยา บ่ได้บ่ได้หมายความว่าเขาสิมักคนหล่อคนสูง
อืม
คนหุ่นดี สุดท้ายเขาก็ เลือกที่นิสัยแม่นบ่ วันนี้เป็นวันที่แสนจะธรรมดา กับทุกๆวันที่ผ่านมา แดดก็แห้งอากาศก็ร้อนเอาเปิดเพลง
คือบ่โปรโมทมิวสิกตัวเองว่ะ
เออ
อืม
คนได้หากัน แต่ว่าเคยยืนอยู่มองนั้น วิก็มีเพลงนะสุคนนะชื่อเพลงว่าอะไรเฮ้ย
เขาจีบได้บ่
เออขอจีบได้บอกว่าดังๆแหน่
เขาจีบได้บ่
เอ้ยเยอะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบไปสักนี้เนาะอิ่มแห้งแหละ แซ่บพอ อ่ะจะได้กะฝากกดไลค์กด subscribe ให้หน่อยเด้อ
ฝากกดติดตามให้เด้อ
เออคลิปนี้ขอขอสิบหกไลค์เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สมเราเห็นคลิปต่อไปเนาะ เออฝากติดตามช่องทาง TikTok Facebook พร้อมเด้อเออเยี่ยมติดตามหน่อยกว่า
ติ๊กตอกยัง ติ๊กตอกยังติ๊กตอกยัง
TikTok ยัง TikTok ยัง
เอ้าซื้อติ๊กตอก
เอ้าสิมันสิขึ้นทางนี้เอง
เออ
ฉันยังไม่รู้หรอ
เอาฝากเออฝากติดตามให้เด้อ
เออ
จังซี่นะ
เออแบบสิแน่
เอออยู่อยู่จังซี่นะ
เออเห็นว่าเขาเว้ากันมันสิขึ้นมาแบบนี้สิเอออ่ะคลิปคลิปเดี๋ยวจบไปสักนี้เนาะ กราบขอบ